วีทีหนึ่ง วีทีหนึ่ง วีหนึ่ง
ไอ้ขาย40 บาทเอาด้วยความจริงใจเอาเลยเอาด้วยความจริงใจแล้วดูหน้าได้ไหม มาเลยไอ้ถามขาย40 บาทมาแล้วทองรายการแต่ดูเรือคู่นี้คู่ที่33ตามทางการแข่งขัน32มาเข้าไปเรือองศาฟาร์มเรือองศาฟาร์มเพชรชุมพลอยู่ล่องน้ำแดงส่วนล่องน้ำแผนขุนแผนอุดรธานีจากหนองวัวซอจากหนองวัวซออุดรธานีต่างคนต่างพายต่างคนต่างซัดพายบนไฟเบียดกันมาไหนไปเบื้องเอาละครับต่างคนต่างกดใครจะบนก่อนใครบนล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงและตามมาในขณะนี้องศาฟาร์มองศาฟาร์มองศาฟาร์มเพชรชุมพลดูสิว่าจะกดไปพายไล่ตามติดจะแซงได้ หรือไม่ได้ เอาละเว้ยน้องรุ่นตะโกนบอกได้หรือไม่ได้ผมก็ไม่รู้มันจะได้ไม่ได้แต่มองไประวังเอาละเว้ยชุมพลนะชุมคุณแผนคุณแผนชุมพลชุมพลคุณแผนงานเรียกกันแต่ระหว่างคุณพลชุมพลและคุณแผนเอาละเว้ยคุณแผนอยู่ฝั่งขนนเอาละเว้ยคุณพลอยู่ฝั่งนี้ชุมพลอยู่ฝั่งนี้ว่าไงชุมพลว่าไงคุณแผนจะหนีเอาละเว้ยไม่ยอมคุณพลบี้ว่าแล้วก็กอดเอวไว้กอดเอวไว้คุณแผนติดคุณแผนติดชุมพลกอดไว้
ว่าถ้าอย่างนี้ทำท่าไล่เบียดกันหัวเรือเป๋อเป๋อกันมาเฮ้ยเอารู้จักคนต่างผายไล่เบียดกันแบบไม่คิดชีวิตขณะที่ดูด้วยในน้ำองศาฟาร์มองศาฟาร์มเพชรชุมพลเพชรชุมพลนั้นอยู่ร่องน้ำแดงอยู่ฝั่งไทยแลนด์แต่ทำท่าในน้ำของขุนแผนขุนแผนอุดรธานีขุนแผนอุดรธานีตีแรงแซงหนีขึ้นมาตีแรงแซงหนีขึ้นมาดูแล้วขุนแผนจะหนีได้ตลอดไหมขุนแผนหนีเลยขุนแผนหนีเลยไม่ยอมเลยไม่ยอมเลยองศาฟาร์มองศาฟาร์มเพชรชุมพลเพชรชุมพลตีบี้ไล่บี้ไล่บี้ขยี้เลย
สุดท้ายขุนแผนหนีได้ไม่ได้แต่ขุนแผนไม่หนีขุนช้างจะไล่บอลจะไล่บอลให้ขุนแผนเอาลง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 องศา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 
เว้นวักกูบ้างสิเดี๋ยวว่าไงนะเว้นวักไปบ้างเนี่ยมึงไม่เว้นช่องไฟไอ้ไก่เดินใช่ มันจะไม่เว้นไฟให้อาเลยมึงไม่ให้กูเลย
เดี๋ยวขอนั่นนะครับ ผมเสียเครื่องบินลง
โอ้โหสุดยอด
ผมเสียเครื่องบินลง
บอกตรงนะ มันจัด
ไม่เป็นไรใครชมใครชมไลฟ์สดอยู่เนี่ย มันเป็นเรื่องธรรมดาไอ้มันยังหนุ่มด้วยไงไอ้เรื่องบอดมันดีไง ประกาศผลก็
เดี๋ยวให้ดู ทีแรกเราบอกขุนแผนก็ขุนชุมพล แล้วมึงไม่ให้กูรับองศา
นี่เป็นเหตุที่เรือชื่อยาวมาก ผมว่าโคศกอยากจะขยุกให้มัน
เดี๋ยวตัดสิน
ไม่รู้จะจบท้ายตรงไหนแล้วอ่ะ
ตัดสินการอ่านร่องน้ำน้ำเงินนะครับที่ชนะไปเมื่อกี้นะครับ
ร่องน้ำน้ำเงินครับชนะครับ
แผนชนะ